นูให้ดนะฮเขปุมตอบแบบน้อะฮะยังไงครับจ็บเจ็บเจ็บเจแบบนี้ครับเนาะยังไงครับดูด้ปอดเลงมาองด้วยาวเลยก็่า้ลยยัครับกับจงนี่ใส่ในพี่นออ ก็หมักพิดข้ามพิดปั่นพิดแนี่พิดปั่นนะะใส่ไนข้าโกกระเทมปั่นฮะปั่นเอาผมีเครื่องปั่นอุตตามากเลยขนาไหนเน่ยๆๆๆเน่กระเทียมผิวนาเยังยู่หนยนี่เหมือนี่ผิวนาว้เนี่าเอาเต้าเจี้ยวในก่อนนั้นเนใส่อีดึงนาะอี่ห้ออะไค่ะอีเดียแล้วก็ใส่มันหอยฮันมันจมันหอยมันซอยงนะะ สุขาวค่ะสุกขาวเป็นสองจอในครัสิขาวนะสุกขาวหนึ่งจอสจอก็ไม่นำก็สน้ำากสสรน้ำนะเี่ก็ใส่น้ำหอเลเนาะกระสรนี่นะไม่เยใส่ขนะเจ้าก็พงหวานค่ัพองหานหนึ่จอค่กระสรน้ำนะใส่กหวานครับกวานนี่เป็นสองจอในครับกามบ้านบ้านใส่สน้ำก็ได้ขนาดกวานนี่นะอืมอะไรทำบ้ากหวานนี่เนยใส่สจอนะครับนะฮะแต่พริกพริกไทยป่นครับพริกไทยป่นเลยครับพริกไทยป่นนะคนะ

ในครับสองโรนพยาบาล่นน้องครับท่านน้องครับต้่ดเช็คผลดตัมเพื่อที่จะปนใคงามสงา